วิธีการละลายดาร์คช็อกโกแลตนะคะ จะมีสองวิธีค่ะ ก็คือละลายด้วยไมโครเวฟแล้วก็ละลายด้วยการตุ๋นนะคะ การละลายด้วยไมโครเวฟเราจะใช้ไฟเบาๆนะคะ สังเกตว่าจะเป็นไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไว้ สองถึงสาม นาทีค่อยๆหมั่นคนนะคะ ตั้งเวลาไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะละลายดีนะคะ ครบเวลาเราก็มาคนแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าช็อกโกแลตนี้จะละลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการละลายช็อกโกแลตด้วยไมโครเวฟนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นการละลายช็อกโกแลตด้วยการตุ๋นให้ละลายนะคะ เราจะใช้หม้อแบบนี้แล้วก็วางผ้าแบบนี้นะคะ เพื่อว่าช็อกโกแลตจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมีภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นะคะ แบบนี้นำมาวาง มันสามารถนำมาวางในน้ำร้อนแบบนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆคนให้มันละลายเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงจะทำให้ไขมันแตกตัวนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตของเราก็จะใช้ไม่ได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ละลายเหมือนกันค่ะ ละลายเหมือนกันกับวิธีละลายด้วยไมโครเวฟค่ะ